สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับพี่เจเลือกเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม H เวลา 01:45 ครับโรมาเนียอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับออสเตรียจ่าฝูงนะครับโรมาเนียมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดรายการนี้บุกเสมอไซปรัส 2-2 อุ่นเครื่อง ชนะมอลโดวามา 2-1 นะครับมิเชียลูเชสคูกุนซือครับก็มีผู้เล่นกันหลักอย่างอันเดรเบอร์ซ่าคุมเกมรับตรงกลางมีรัสวานมารินมารุสมาตินนะครับแนวรุกก็นำโดยนิโคลาสตานิอูเดนนิสมานกองหน้าเป็นเดนนิสดากัสกองหน้าตัวเก่งในขณะที่ออสเตรียชนะมา 5 นัดรวด 15 คะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะซานมาริโนไม่ใช่สิฮะเปิดบ้านถล่มซานมาริโนมา 10-0 นะครับราฟลังนิกมีคอลลาดไลเมอร์มาเซลซาบิเซอร์มิเชลเกกอลิตโรมาโนชมิดนะครับแล้วก็มาโกนาโตวิชนัดที่แล้วนี่ยิงคนเดียว 4 ลูกเลยครับเจอกันนัดแรกออสเตรียเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับตามหน้าเสือออสเตรียบุกมาเป็นต่อครับเอาง่ายๆออสเตรียนี่ลุ้นแชมป์กลุ่มเต็มตัวครับส่วนโรมาเนียพี่จะดูแล้วลุ้นได้เต็มที่อันดับ 2 นะครับกระแสต่างประเทศไหลออสเตรียเต็มๆครับไม่ต้องคิดเยอะแม้ว่าจะไปเยือนนะครับวัดใจออสเตรียจะบุกไปเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับให้เชียร์ออสเตรียเป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ